สวัสดีคนมาทุกคน สวัสดีคนมานะครับ สวัสดี สวัสดี มาเจอหูเต่าร้องเพลงใส่เลย วันนี้ก็จะมาอีกครั้งกับ การเปิดกาชา ที่ห่างหายกันไปแป๊บเดียวนั่งไปเลยนั่งไป นี่เพิ่งเข้ามาเลยเมื่อกี้เนี่ยโหร้านค้ามีอะไรใหม่วะ มีอะไรอ่ะอ๋อชุดใหม่ชุดหญิงกวง ชุดโอ้โหพันผมมี600อ่ะ ผมเติมรายวันไงไอ้รายวันสองรอบปะวะ600เนี่ย แต่ผมไม่ได้เติมแล้วนะครับ ไอ้เกนชินเนี่ย ไม่ได้เติมนานแล้วตอนนี้เป็นแบบสายฟรีอยู่ไอตอนเติมช่วงหูเต่าแล้ว คุณกลับไปดูช่วงหูเต่าเลยมันเกลืออะไรขนาดนั้น ไอดาบหมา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 มาเยอะมากอะผมจะได้โฮมาเนี่ย ไอตอนนั้นอะแม่งโอ้เห็นแล้วเครียดไม่เติมแล้วครับ เรามาลองกันก่อนไหม เนี่ย เฉินเหอ แต่วันนี้ไม่ได้มาเปิดเฉินเหอนะ เอ็นการ์ดมิยามาแล้ววันนี้ไม่ได้เปิดเฉินเหอนะ ผมจะมาเปิด Yun Jin นี่แหละแต่ว่าแบบ คือเพราะว่ามันมีสี่ตู้อะถ้าเกิดคุณไปดูมามันจะมีสี่ตู้เว้ยเนี่ย แล้วคือผมอยากได้ไอตัวตู้สองมากกว่าผมลองเทียบไปแล้วคือ ตัวอยากได้การยูใช่ผมอยากได้การยูนะครับผมข้ามมาตอนนั้นนะเพื่อแบบ หูเต่า ซึ่ง วันนี้ก็จะมาเปิด วันนี้เหรอไม่คือผมเนี่ยไอแพดเนี้ยผมจะเปิด การยูนะครับ แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าผมจะเปิดเสี่ยวหรือเปิดเฉินเหอดีในแพทนี้ไอตอนเนี้ยตอนแรกก็กะจะเปิดเสี่ยวแหละแต่แบบ เฉินเหอมันดีหรือเปล่าอ่ะ แต่มันก็ผมก็จะเปิดให้แค่ Yun Jin นะไอแพทเนี้ยน่ะ มันยังไงวะมันก็ตีตีไปเหรอแล้วกดคิวยังไง ชุนมันต้องเปลี่ยนตัวเนี่ยใช่ป่ะ เอาตัวอื่นมา DPS แทนเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนนี่เปลี่ยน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  เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนนี่กดมันกดอะไรเต็มหมดเลย นี่อันนี้มัน DPS เปลี่ยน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 มันต้องเปลี่ยนตัวครับ มันเล่นยังไงวะ เฉินเหอ คือผมจะเปิดแค่ Yun Jin แหละนั่นแหละประเด็นนะครับ Yun Jin นี่ก็พอมาถึงเปิดก็ เคยพูดตั้งแต่ตอนตู้จงหลีแล้วนะแล้วคือพี่จงหลีเนี่ยมันมีตัวหนึ่งเว้ย ที่ผมล้อมากกว่าอายากะอีก คือ น้องคุโรเนโกะนะครับ Yun Jin นะครับ ตัวเนี้ยเนี่ยผมขึ้นมาให้ในหน้าจอแล้วแต่ว่า คือเพราะว่าหน้าตาเหมือนไวฟุเก่านะครับ หน้าตาเหมือนคุโรเนโกะด้วยเป็นไวฟุคนแรกนะครับผมมี30,000เพชรนะแต่เราเปิดแค่ได้ Yun Jin นี่แหละ เพราะงั้นก็ เปิดเลย ดีกว่า เฮ้ยอันนี้เลือกอ่ะ เอาหอกใหม่ดีไหม อันเนี้ยไป ไม่เปิดเปิดตู้เสี่ยวด้วยไปกันเลยดีกว่าอย่าได้เสี่ยวเปิดกี่รอบแล้วนะ คืออย่าได้เลทดีกว่าโอ้ยเดี๋ยวนะ1 2 6 7 8 8 8รอบโอเค คือ อย่า ได้เร็วๆ เพราะว่าจะได้ไปการันตีตู้2นะครับจะได้ไปการันตีตู้การอยู่นะครับถ้าเกิดได้ก็ ต้องข้ามการอยู่มั้ง เพราะยาอีกต้องเอายาอีก โอเคปะเราเปิดทีละเม็ดแล้วกันครับ เพื่อความประหยัด เนี่ยมาแล้วมาแล้ว1เม็ดได้ มาเลย ใช่ป่ะอ๋อนั่น เอา โอเคครับจบกันเพียงแค่นี้ <laughs> เอาอีกสนุกเลยดิครับ เอาของโทมะมาใส่ก่อนนะ คือผมไม่รู้ใส่เซตอะไรดีเหมือนกันนะผมก็เลือกไอ้เซตใหม่มาใส่ คือลองคิดไปคิดมามันได้เซตใหม่แล้วก็เซตหิน2อัน เซตหิน4อันถ้าเป็นทีมหินก็พอเป็นไปได้นะ แล้วก็เซตหิน2อันเซตใหม่2อันก็ได้อยู่เหมือนกัน มั้ง ลองดูแล้วกันครับไอ้แพทตัวใหม่แผ่นนี้คืองงมากมันเป็นตัวซับมันนะ เนี่ยอันใหม่แล้วก็เอาหอก โทมะไปใส่นั่นแหละ ไอ้โทมะเอาไอ้นี่แล้วกันเอาโฟมนี้ไปใส่นะโอเค ไหนลองหน่อยดิเอาแทนหนิงกวงเนี่ย ทีมหินของทีมฮูเต่า โอ้มีเสียง เฮ้ยเจ้า ทำอะไรได้วะกด E เนี่ยตี damage ได้เฉยล่ะ กดค้าง หิยุงกี้ ทำไม stack 1วะมันเล่นยังไงเนี่ย เอาใหม่เอ้ย หิยุงกี้ มีโล่ ไม่มีละ เก็บมาเก็บ ulti หน่อยแล้วกัน หิยุงกี้ 17,000ก็ ทำก็แรงมั้ง แรงปะวะ <laughs> ไม่รู้ หิยุงกี้ โจ ตายเลยเฮ้ยมันก็แรงอยู่นะ เฮ้ยจุ๊บ เฮ้นี่โคตายโยเพิ่ม damage ใช่ไหม ยังไงวะอันเนี้ยหูเต่า เดี๋ยวกดหูเต่าจะเร็วไป มันมียังไงมันมี damage เพิ่มมา นี่ว่าไอ้ damage เล็กๆที่มันอะ ยังไงวะมันดูยังไงวะ อ้าวหมดแล้ว หิยุงกี้ อ้าวฮะ เดี๋ยวนะยังไงอะ <laughs> ตัวซับก็อย่างเงี้ยงง เราไปลองในนี่ก็ได้วะลองในลองนะ อะไรดิ อียุงจี มีโนเอล ไม่เอาเราเล่น Yun Jin อย่างเดียว เชง โอ้ก็แรงอยู่มั้ง กดชาร์จมันเงี้ยแต่นี่ 4,600 เลยเหรอเราเมื่อกี้หมื่นนะเมื่อกี้กดชาร์จหมื่นนะครับ โอ้ นี่ตุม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 แบบนี้เลยเราต้องเทียบ damage เราเทียบ damage ตัวนี้ก็ได้วะเฮ้ยแต่มันชาร์จเร็วนะครับ เราใส่หอกอะไรเนี่ย หอก ครับ ครับผม เอ้ยอันนี้อะไร มันอ้าวมันประมาณหมื่นพันพันเจ็ดหรือเปล่าอ้าวไม่ใช่900ต้องไปเทียบกับตัวเล็กมั้ง อ้าวแม่งหมดพอดีอีก เครียดเลย เดี๋ยวพอตัวนี้ตายเดี๋ยวก็มีตัวเล็กมาให้เราตี อันนี้ก็มาแล้ว นี้ตีเท่าไหร่600 600 600 600สิ ไม่พันเดี๋ยวสิ600อยู่ไหน <laughs> นี่ป่ะอันนี้672นะครับ อติ ปรง 1,700โอ้เพิ่มจริงนะครับเพิ่มจริงเพิ่มจริง เพิ่มจริงเพิ่มจริงเพิ่มเยอะนะเพิ่มเยอะนะป้องกันเท่าไหร่เนี่ยไอตัวนี้ 1,800เฮ้ยมันก็เยอะนะ ก็เยอะนะ ถ้าเทียบกับ damage แค่นี้นะครับ โอเคก็ถือว่า สวยน่ารัก จบ เปิดการอยู่ต่อนะครับคลิปหน้า มีแค่นี้นะคลิป เดี๋ยวไปเปิดกาชาซะหน่อยแล้วกันนะครับเพราะได้เพชรมาจากการอัพตัวละครนี่เอง 1 2ข้ามโจะข้าม อ๋อเกลือ เพิ่งได้ดาบหมามาอีกรอบนะไอ้นี่ผมเบื่อดาบหมา ไหนๆก็ไหนๆเรามาลองเปิดเพิ่ม C1 นะมันก็ได้1รวมมาแล้วนะ ลองดู กี่โลดีวะ ไม่เอาเสี่ยวแค่นั้นแหละ เปิดไว้จนกว่าจะได้4ดาวดีไหม10 โลแล้วได้มั้ง ไป โอ้ กลัวสีทองมันเป็นครั้งแรกที่ผมกลัวสีทอง เมจิกาย เฟอร์เรสชาโดสกายไรเดอร์ คูสตีล เฟรชาโด เอเมรัลออฟ ฮาบิงเกอร์ เอเมรัล สลิงเฮ้ยผิด อ้าว โอ้ เห็นว่าแบบกดตีไปตีมาจะมีเชงด้วย เฮ้ยเมื่อกี้ ปุ๊บ นี่เชงกดชาร์จอ่ะ ก็มีใช่ป่ะ นี่เชงเฮ้ย จะตีไปแล้วก็เชงเลยครับ ตึงตึง อ่ะยัง <laughs> เฮ้ย เชง ฮึบ ไม่เชง ฮึบ เชง เชง <laughs> เชงโอ้โหสุดยอด เชงนี่โอ้โหแม่งชงเชง มีใครมาโอ้โหไอ้ skin <laughs> ไอ้ที่มันซื้อเร็วจริงๆโอ้โหเชง จบเลยครับไปแล้วครับบายใจอีครับ เจอกันใหม่ อย่าเอ้ยการอยู่เดี๋ยวการอยู่มาเปิดด้วยนะครับเจอกันใหม่อะไรนะเอ้ย บายใจอีครับสวัสดี